สิ่งที่คุณไม่ได้ยินในข้อความเหล่านี้ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราเป็นสัตตภาวะอันไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์ และเรายึดถือความรู้นั้นอยู่ในตัวเราตลอดเวลาคุณอาจคิดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งคราวและยอมรับกับตัวเองว่าคุณไม่มีขอบเขตและเป็นนิรันดร์แต่นั่นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการรับรู้ในช่วงเวลาของคุณเหมือนที่เราทำเพื่อเราดังนั้นเมื่อคุณเชื่อมต่อกับเราโดยตรงหรือผ่านการส่งสัญญาณเหล่านี้คุณจะได้รับการแจ้งเตือนที่อ่อนโยนคุณเริ่มตระหนักมากขึ้นถึงความจริงว่าคุณเป็นใครและคุณประกอบขึ้นด้วยอะไรเมื่อคุณได้รับการถ่ายทอดจากเรา มีความตั้งใจมากมายในการถ่ายทอดแต่ละครั้งมีการแจ้งเตือนมากมาย ที่คุณได้รับซึ่งไม่ได้อยู่ในคำพูดเราขอเชิญชวนให้คุณใส่ใจกับความรู้สึกของคุณเมื่อคุณดูดซับเนื้อหาใดๆข้อมูลใดๆก็ตามถ้ามันให้ความรู้สึกที่ขยายตัวกว้างขวางคุณก็รู้ว่ามันมีประโยชน์สำหรับคุณแต่หากมันทำให้คุณหดตัวหรือรู้สึกหวาดกลัวมันก็ไม่ได้ผลสำหรับคุณคุณไม่จำเป็นต้องตัดสินสิ่งใดที่ทำให้เกิดการตอบสนองภายในตัวคุณแต่คุณอยากจะเดินหนีจากมันคุณต้องการที่จะตระหนักว่ามันไม่ได้มีไว้สำหรับคุณและเดินหน้าต่อไป ตอนนี้เมื่อคุณเดินทางกลับบ้านไปยังซอสคุณจะมีเวลามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณได้รับการยอมรับในตัวตนอย่างเต็มที่และคุณจะรู้สึกไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์คุณจะตระหนักว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแสวงหาทุกสิ่งที่คุณเห็นและทุกสิ่งที่คุณสร้างขึ้นและคุณจะไม่รู้สึกกังวลหรือหวาดกลัวกับสิ่งใดๆเลยนี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องต่อยอดเพื่อที่คุณจะได้อยู่ในสภาพที่มีความสม่ำเสมอมากขึ้น นั่นคือวิธีสร้างความเป็นจริงที่คุณต้องการสัมผัสคือการตระหนักว่าความจริงอยู่ในตัวคุณไม่มีสิ่งใด อยู่นอกตัวคุณดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดที่คุณไม่สามารถ เข้าถึงได้เมื่อแสดงออกคุณต้องใส่ใจกับความรู้สึกของคุณด้วยเพราะความรู้สึกของคุณเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณกำลังก้าวไปสู่มันหรือออกห่างจากมันคุณสามารถใส่ใจกับความรู้สึกนั้นเมื่อคุณพูดคำพูดคิดความคิดและดำเนินการด้วยและการสังเกตว่าคุณกำลังขยายหรือหดตัวในขณะทำเช่นนั้นจะเป็นประโยชน์เสมอเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณต้องการความรู้สึกที่กว้างขวางซึ่งก็คือมันใกล้ที่คุณจะได้เป็นตัวตนอันไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์ของคุณโดยสมบูรณ์ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่จะดำเนินการอย่างช้าๆและมั่นคงในการขึ้นสู่มิติที่ห้าและไปยังฐานหลักที่ซอสอยู่เพราะคุณจะได้รับประสบการณ์ทั้งหมดนี้ทีละรายการคุณจะรู้สึกถึงการขยายตัวคุณจะต้องจำไว้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใครและทำอะไรครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะคุณเอาแต่ลืมดังนั้นโปรดอย่าคิดว่าการลืมเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นความผิดพลาดพวกคุณแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายที่จะมีส่วนร่วมในการลืมคุณทุกคนรู้ว่าความทรงจำจะหวานมากคุณทุกคนรู้ว่าการเดินทางคือสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ และตอนนี้คุณมีเราสิ่งมีชีวิตที่จดจำได้อย่างสมบูรณ์และคอยเตือนคุณด้วยการส่งสัญญาณอันทรงพลังของเราและเราจะได้สัมผัสความสนุกที่ได้เห็นพวกคุณทุกคนได้รับมันเป็นครั้งแรกครั้งที่สองสามและครั้งที่ร้อยมันจะวิเศษมากทั้งหมดเลยยอมรับมันแล้วคุณจะดำเนินชีวิตในแบบที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้ได้ดี เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ